ตกข้างปานตกไม่ยากครับมีตัวก็ได้ นี่ เนี่ยครับ มี micro jig ก็มีปลากินนะครับ น้องหมายเราเนี่ย กำหอย โป๊ะปลา น้ำก็ เรียบๆแบบนี้เลยนะอากาศดีนะ วันนี้ผมจะไม่แห้วครับ เนี่ยจะมาตก ข้างปานครับ โยนเข้าไปชิดๆเสาชิดๆกำหน่อย เหยื่อ5 กรัมครับเนี่ย โยนชิดๆเลย ปล่อยถึงพื้นนะครับยก2-3 ทีก็กินแล้ว จริงๆว่ะ <laughs> เอาใหม่ครับ มี micro jig ก็มีปลากินนะครับเดี๋ยวจะโยนเข้าไปข้างกำเนี่ย ผมจะโยนเข้าไปดูนะ ชิดๆเลยครับ แล้วก็ปล่อยเหยื่อ สายก็ สัก 14-16 ปอนด์ครับปล่อยถึงพื้นเลย ไม่อยู่ ค่อยๆยกยกยกเดี๋ยวก็จะมีตัวมาช่วย ซ้ำไป เนี่ยครับ ข้างปานอีกแล้ว ข้างปานอุ้ยข้างปานหน่อย เดี๋ยวไป เบรกตึงๆแข็งๆเลยครับเนี่ย อุ้ย กัดแรงมาก อุ้ยน้ำเดือดอยู่นะ โยนเข้าไปชิดเลย ชิดๆเลยครับมาดูนะ ปล่อยเหยื่อลงถึงพื้นนะครับ นี่ครับ ตกข้างปานตกไม่ยากครับมีตัวก็ได้ <laughs> นี่ ข้างปาน นี่ครับ micro jig หยอดเข้าไปเลย ข้างกับไม้ไผ่นะ คันที่ใช้ก็ต้องแข็งๆหน่อยแล้วก็ยกออกมา เนี่ยครับ ตัวนี้ไม่ใช่ข้างปานครับข้างขนครับ <laughs> เล่นกับปลาพวกนี้มันต้อง เบรกแข็งๆหน่อยครับ หยอดเข้าไปใกล้นะ แล้วก็ปล่อยลงไป ปล่อยลงถึงพื้นนะครับ ยกสโลว์ขึ้นมา 2-3 ทีมีตัวมันก็กินจังหวะ 1-2 ทีแรกครับ ย้ายครับหยอดใหม่ หยอดเข้าไปใหม่ หยอดเข้าไปใหม่ มันกัดนะแต่มันกัดไม่โดน หยอดเข้าไปโคนกำเลย มาดิ โยนเข้าไปชิดๆเลย จะหมดหลุม กัดไม่อยู่อ่ะ อุ้ย สีขนสวน นี่ครับ ขน